โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำนะทิ้งทวนเดือนนี้กับ Lucky Time รอบเย็นวันนี้ดีกว่านะ 31 ธันวาเดี๋ยวค่อยไปปล่อยผีกลางคืนนะ ตอนนี้มาจัด Lucky Time กันก่อนละกันรอบเย็นวันนี้ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะบังนูรูนแจ้งเอาไว้มีเกม Bikini Paradise นะเป็นเกมล่าสุดที่ลุงเคยแตกมานะ เอาเป็นว่าเกมนี้เคยแตกครั้งล่าสุดที่เล่นเลยจำได้นะ บวกกับช่วงเวลา Lucky Time มาตอนนี้16:11 นาทีนะข้อมูลในกลุ่ม มีแต่คนเล่นแปะลุงชอบในกลุ่มนะเขาจะมีการพูดคุยกันแบบปรึกษากันเราเล่นอันนี้ได้เราไม่ได้นะ เราได้แล้วเราเสียเรา อะไรของเรามีเยอะแยะสมดคนได้ก็มาปลอบใจคนไม่ได้นะคนไม่ได้ก็มาขอความเห็นจากคนที่ได้นะถือว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะเอาเป็นว่าเผื่อใครเห็นแล้วแบบอยากจะเข้ากลุ่มแบบนี้มั่งก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะลุงทิ้งไว้ให้นะเหมือนเดิมอีกครั้งนะก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะเกมสุดท้ายประจำเดือนลุงเลือกเป็น Bikini Paradise นะมาลองดูว่าจะปังไม่ปังนะกับ Lucky Time รอบนี้นะอัตราการจ่ายมันก็ไม่ได้ 100% หรอกแต่ถือว่า มีการจ่ายที่ค่อนข้างดีกว่าปกตินะลองดูว่าลุงจะทำได้ไม่ได้นะ โอเคขอเล่นที่ bet 20ไปก่อน30หมุนนะ พรุ่งนี้วันที่1เดือน11นี่ยังคิดอยู่จะเล่นเกมอะไรเกมแรกดีวะในหัวคือแปะนะบอกตรงๆเลยอาจจะตื่นเช้ามาเล่นแปะประเดิมเดือนแรกนะประเดิมเกมแรกของเดือนเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองดูนะว่า จะออกประตูไหนนะพวกนี้นะแต่ตอนนี้มาลุ้นบิกินี่กันก่อน ขอกำไรเหอะไหนๆก็เป็นเกมทิ้งทวนแล้ว 3,000 บาทนะวันนี้เล่น2เกมชนะ1แพ้1นะ ขอลองดูเกมนี้เป็นเกมที่3นะว่าจะออกประตูไหนนะ เอาตรงๆช่วงหลังตาม Lucky Time ลุงได้เสียสลับกันเลยนะตอนนี้ลุ้นเข้าฟรีกันก่อนแอบ คิดว่าจะได้ไวนะ เกมนี้ถ้าไม่เข้าข้างในเนี่ยโอ้โหอยู่รอดยากนะมันต้องเข้าข้างในเว้ยไปลุ้นเอาตัวคูณมาช่วยดีกว่าเพราะการจ่ายข้างนอกถือว่าจ่ายค่อนข้างเบานะ ไปลุ้นเอาตัวคูณดีกว่านะบอกตรงๆเลยว่าแตกนอกนี่ถ้าเกิดไม่มาเต็มตัวนี่ยากนะนี่แบบนี้ไม่มาเต็มตัวนะยังไม่ได้คูณเลยนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดได้คูณเราจะได้แค่คูณ3นะคูณ1กับคูณ3เอามารวมกันนะ เอามาคูณกันไม่ใช่เอามารวมกันถ้ารวมมันจะเป็น4โอเคบ๊บบับบ๊บบับ 3,000 เหลืออยู่ 2,700 นะหายไป300กว่าบาทยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ โอเคอะไปได้ต่อนะขอเป็นเบ็ด30อีก30หมุนลูก เดี๋ยวจะลองเล่นเกม Pragmatic บ้างนะหลายคนทักมาบอกลุง Pragmatic จ่ายดีนะช่วงนี้ให้ลองไปเล่นดูมั่งนะลุงอันนี้ใส่ติดเล่นเกมเดิมๆนะ ถ้าใครได้เป็นแบบผัวนะแบบโชคดีมากเลยนะลุงน่าจะเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะแต่เสียดายตอนนี้ยังไม่มีใครนะก็เลยอยู่แบบ ไปเรื่อยนะ ยังไม่จอดนะ <laughs> ไม่มีใครเอาหรือว่ายังไม่จอดก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้แม่งอยู่กับสล็อตอยู่กับหลานๆก็มีความสุขนะ แน่ตัววายมา54แม่งเซิร์ฟ3อันถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ ไอตัวคูณ5มันเคยออกมาบ้างไหมตัวผิวคล้ำที่สุดอ่ะ แม่งจะเรียกตัวดำสุดก็ไม่ได้เดี๋ยวหาว่าโดนบูลลี่เหยียดสีผิวอีกนะ ดูบอลบ่อยนะช่วงนี้นั่นตัวผิวคล้ำมาแล้วนะ ก็น่าสงสารนักฟุตบอลนะเรื่องเหยียดสีผิวบ้านเราอาจจะมองเป็นเรื่องแบบปกตินะเวลาแซวกันไอ้ดำไอ้มืดอะไรแบบนี้แต่เมืองนอกเขาดูแบบเขาจริงจังนะแค่ล้อเป็นทำท่าลิงก็โอ้โหนั่นคือการเหยียดผิวนะบางทีอ่ะ ขนบธรรมเนียมแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเว้ยกูปั่นสล็อตออกมาสีผิวได้ไงวะเพราะไอ้ตัวคูณ5แน่เลยนะตัวผิวคล้ำนะ มันไม่ค่อยออกนะนี่ดอกนี้ดูดิมา หายไปแล้วตอนนี้ประมาณ800แม่งยังเงียบสงบเลยเว้ย แล้วเราจะขึ้นเบ็ด40เป็นทุน 1,200 ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะแต่เวลาเล่นไล่เบ็ดมันก็ต้องขยับแบบนี้นะเดี๋ยวลุงขอขยับที่เบ็ด40เบ็ด40สิ ไอ้พอกดมือหน่อยนะแม่งจะหลอกลวงกูให้กูไปเบ็ด45ให้ได้นะกูไม่โง่นะกูกดเองก็ได้นะเบ็ด40 30หมุนลูก มาลองดูเบ็ดนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วแหละถ้าไม่มานี่คือโอ้โหย่ำแย่นะรอบนี้นะ แต่กูก็อุตริเล่นอยู่คนเดียวนะในกลุ่มไม่เห็นมีใครเขาเล่นกันนะเกมนี้นะตอนนี้ บางทีเกมแบบนี้มันจะพลิกนรกกลับมาให้เราได้เว้ย คนอื่นไม่เล่นเราถือวิกฤตเป็นโอกาส แต่ตอนนี้เราจะเป็นวิกฤตเป็นโคตรวิกฤตแล้วนะตอนนี้นะไปถึงตัวโอ้โหผิวคล้ำแม่งเสียดายไม่เต็มตัวนะมาครึ่งตัวโผล่มาแล้วไม่ติด อีก17หมุนโอ้โหแดกยับเลยว่ะ ใจคอแม่งจะไม่มีรางวัลก้อนโตให้สักครั้งเลยวะเกมนี้ เอาจริงนี่ถ้าไม่ทิ้งทวนเกมสุดท้ายให้นี่โกรธจริงนะเว้ย PG กูจะหยุดเล่นเดือนนี้ทั้งเดือนเลยถ้าเกิดแพ้จริงอ่ะ วันสุดท้ายก็หยุดเล่นได้ทั้งเดือนเดี๋ยวค่อยไปเล่นเดือนใหม่วันพรุ่งนี้นะ ลุ้น3ช่องแบบนี้มีลุ้นเยอะเลยนะ1ช่องไม่ติดเหลืออีก2ช่องลูก ก็ยังไม่ติดช่องที่3สุดท้ายนั่นไงล่ะ ดวงกูน่าจะเกิดแล้วแหละถ้าแบบนี้อ่ะ 5 ใบเหมือนกันจ่าย40 บาทแม่ง 3,000 บาท เหลือทุนอยู่ 1,200 แบบ เป็นเกมสุดท้ายที่ทิ้งทวนได้ง่วงนอนมากเลยนะขนาดเล่นตอน บ่าย 4นะยังแบบมึงจ่ายกันแบบนี้เหรอวะ โอเคไปเป็ด30 50หมุนนะทุน 1,500 นะ รอบนี้คือวัดวาเลยนะมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยววะ ติดเดี๋ยววะแม่ไม่ลงมาอีกเว้ย เฮ้ยใจคอรางวัลก้อนโตจะไม่ลงมาจริงเหรอสักรอบหนึ่ง โอ้โหจริงเว้ย มันกล้านี่ลุ้น2ช่องเอาเว้ย นั่นไงติดแล้ว มันต้องแบบนี้ดิวะมาให้เล่นมั่งไม่ใช่แดกกูอย่างเดียวนะอย่างน้อยๆเข้าไปให้ชื่นใจสักรอบหน่อยโอ้โหได้ดูก้นห้าสาวก็พอใจนะตอนนี้นะ มาลองดูกันนะ หมุนแรกไม่ติดอะไรนะหมุน2มาแล้วคูณ3คูณ5ติดไหมนั่นไงทะลุไปถึงแล้วรางวัลก้อนโตโผล่มานะ มันต้องแบบนี้ดิวะจ่ายมามั่งไม่ใช่แดกอยู่อย่างเดียวนะ 1,260 บาทนะ มาทั้งคูณ3คูณ5โผล่มาเลยนะ ไปกันต่อโอ้มา2ตัวแบบนี้สวยเลยนะเต็มเต็มมาอีกดอกนี้นะยาวมาอีก1,000 กว่านะ โอ้โหทิ้งทวนสวยถ้าแบบนี้แม่ตอนแรกกำลังจะด่านะพอมีการจ่ายกลับมากูไม่ด่านะกูชมนะตอนนี้นะ โอเคถือว่ายังมาอยู่นะเลยอีก5หมุนนะ ตามกันต่อตามกันต่อไปกันต่อนะ เอาทุนกลับมาแล้วที่เหลือคือกำไรหมดแล้วมาช่อง1กับช่อง4ติดไม่คิวติดเห็นนะโอ้เบาไปหน่อยนะแต่ก็ยังเยอะอยู่นะ168นะอีก4หมุนลูก โผล่อีกไหมมาติดช่อง4อย่างเดียวไม่ถึงนะ2หมุนไม่ติดโอ้โหคูณ5มาอยู่ไกลเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลยหมุนสุดท้ายมาไหมไม่มานะโอ้โห8หมุนรางวัลรวม 2,700 นี่ถือว่า โอเคแล้วแหละสำหรับลุงนะตอนนี้กำไรโผล่มา764 บาทนะเรายังอยู่กันที่เบ็ด30อีก40หมุนเว้ย อย่างน้อยๆเข้าฟรีให้กูมีอะไรตื่นเต้นมาแล้วนะแล้วก็ดึงกลับมาแล้วโอ้โหได้ลุ้นอีกรอบเว้ย แม่มาตัวนี้เชื่อมาแล้วไม่มีตัวคำนวณนะแต่ว่าแม่มา2ช่อง สุดท้ายไม่ติดมานะโอ้โหเริ่มจะมาเว้ย เริ่มจะมีการปล่อยของไหมนั่น เริ่มจะมีการปล่อยของไหมลูก34หมุน แม่ตัว Q อย่างเดียว กำไรเหลืออยู่600นะโหจากที่กำลังจะดิ่งหมดตัวนะกลับมาเฉยนะ ยังไปกันต่ออ่ะมาลุ้นกันต่อมากันต่อคูณ3ดอกนี้288นะ มากันต่อคูณ3เก็บเล็กเก็บน้อยผสมเอาหมดนะจังหวะนี้เอาทุกอย่างนะบอกไว้เลยนะ มีคำนวณก็เอาหมดนะ สักนิดสักหน่อยที่กำไรสักพันทำได้ไหมนะ เวลาแดกกูที 3-4 พันนะกำไรกูขอแค่พันเดียวเองนะ มาต่อดอกนี้นะโอ้โหเสียดายคูณ3ไม่เต็มมานะถ้าเต็มมากกำไรพันกว่าขึ้นเลยนะนั่น มาต่อคูณ2ดอกนี้คือ108 บาทโอ้โหกำไรเมื่อกี้ถึงพันนะอุ้ยตอนนี้ลุ้น scatter อีกรอบกันอีกแม่ติดตัวคูณมาคำนวณมาแทนติดไหมไม่สว่างมานะโอ้โห มีเสียวอยู่ตลอดเลยนะช่วงนี้นะเราอ่ะ ไปกันต่อ มาไหมไม่ติดนะอีกสักทีดิ คำนวณไหมมาไหมยังไม่มา11หมุนสุดท้ายกำไรน่าจะอยู่ 700-800 ไว้คุณดูทรงแล้วนะ ขอคำนวณสักรอบดิให้มันมีคำนวณมาหน่อย ยังไม่ติดนะ7หมุนโอ้โหกำไรลงเฉยนะ จากที่กำไรเมื่อกี้ 1,000 บาทลงมาเหลือ600กว่านะแต่ถ้าคิดกลับกันนะเมื่อกี้เกือบจะหมดนะสุดท้ายแม่งได้กลับมานะก็ยังดีนะโอเค782อีก2หมุนลูก1หมุน แหมไม่อยากไปต่อขี้เกียจเลยนะ700กว่าบาทเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวไปเฝ้าเกมไม่เฝ้าแล้ววันนี้เก็บไว้ถือว่าเอาทุนออกมาปั่นให้ดู Lucky Time กันถึงจะจ่ายไม่เยอะแต่ก็ยังจ่ายอยู่จริงๆเราสามารถหยุดได้ตอนกำไร 1,000 บาทนะแต่นิสัยคนเล่นสล็อตอะนะแบบนี้ทุกคนอยู่แล้วลุงว่านะคือ ไม่อยากจะหยุดแต่อยากจะคิดว่ามันกำลังมาไงไปต่อนะที่ถ้าลุงไปต่อมีอยู่ลุงว่าน่าจะลงมาเหลือทุนนะแต่เก็บไว้ดีกว่า740 บาทก็คือเงินนะถือว่าเป็นกำไรของลุงแล้วกันนะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะไปละวันนี้บ๊ายบาย